สวัสดีค่ะ Akari Terebi のキキです。วันนี้今日はไปเที่ยวกับเพื่อน友達と遊びました。ที่วังหลัง วังหลังでมีของกินเยอะมาก。いろいろな食べ物があるそうです。ถึงแล้ว着きました。มีร้านเยอะมาก。お店がいっぱいあります。เดินวันเดียวไม่หมด。一日で歩きれないです。ก็เลย だからนั่งสบายๆที่คาเฟ่。カフェでのんびりしました。